จะได้มาคุยถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าจะปรากฏขึ้นในประเทศไทยเราในเร็วๆนี้เนื่องจากว่าพลังงานเนี่ยมีใช้ก็มีจำกัดนะครับแหล่งพลังงานต่างๆก็ลดลงพลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานทางเลือกหนึ่งที่จะได้นำมาใช้ในเมืองไทยซึ่งกำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นแล้วก็เริ่มทำความเข้าใจกับประชาชนองค์กรพัฒนาเอกชนหรือ เอ็น จี โอ ก็มีส่วนที่ออกมาต่อต้านว่าถึงความปลอดถึงความไม่ปลอดภัยต่างๆกรมพลังงานก็พูดถึงว่ามันมีความจำเป็นยังไงและมันจะต้องมียังไงนะครับวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับของจริงครับโดยผู้ที่ได้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศหนึ่งที่โดน ถูก เรียกเขาเรียกว่าระเบิดนิวเคลียร์นะครับทำลายแต่ว่าในวันนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะกี่โรงอย่างไรมีผู้ที่ไปชมแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับนั่นคือท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีคุณชลทิศจันทร์สิงห์นะครับแล้วก็ทางด้านรองศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์นิวเคลียร์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งเดินทางไปด้วยนะครับแล้วท่านก็เรียนในด้านนี้คงจะมาเสริมทางด้านวิชาการกับเรารองศาสตราจารย์จินตนาเหล่าไพบูลย์ครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเริ่มต้นนะครับกับทางคุณสุพินปัญญามากนะครับซึ่งไม่ได้มาอยู่ที่นี่กับเราแต่ว่าจะมาทางโทรศัพท์ที่ปรึกษาสำนักพัฒนาโครงการไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์กระทรวงพลังงานซึ่งเป็นผู้ที่พาแต่ละท่านเนี่ยไปดูงานนะครับคุณสุพินอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุพินครับ
สวัสดีครับ
ครับความเป็นมายังไงครับถึงได้พาสื่อมวลชนพาใครต่อใครไปดูโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นนี่ครับคุณสุพินครับ
ครับก็คืออย่างนี้ครับโครงการ พัฒนาพลังงานนิวเคลียร์นี่ก็มี มีแผนในการให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนนะครับมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ให้ความรู้ในแง่ของว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คืออะไรเหตุผลยังไงจึงคิดจะนำมาใช้ในประเทศไทยเรานะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ให้ความรู้ความเข้าใจทางด้านภาค ทฤษฎีต่างๆไว้แล้วนะฮะมันก็มีว่าถ้าเราสามารถพาผู้ที่เข้ามาอบรมหรือสัมมนาเนี่ยนะฮะไปดูของจริงคือโรงไฟฟ้าที่เขา เดินเครื่องอยู่ในปัจจุบันก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็เลยได้ มาจัดทำหลักสูตรเช่นนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ว่าประเทศใดบ้างที่ควรจะไป
ครับ
ที่จะไปดูนะครับเมื่อปีที่แล้วเราไปดูสองประเทศคือประเทศ ญี่ปุ่นกับประเทศจีนนะครับ
จีนอืม
อันนั้นเราเป็นประชาชนทั่วไปแล้วก็กลุ่มที่มีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะสำหรับในปีนี้นั้นเราก็จะมีการจัดไปดูโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ต่อเนื่องกันอีกนะครับ
ครับ ครับ
และสำหรับเราก็เลือกประเทศญี่ปุ่นนะฮะและก็ประเทศอื่นๆอีก สามสี่ ประเทศซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
อืม
สำหรับประเทศญี่ปุ่นที่เรามองไปก็คือว่าเนื่องจากอย่างที่ คุณพูดสักครู่นี้ว่าเขาเป็นประเทศที่ถูก ระเบิดนิวเคลียร์หรือระเบิดปรมาณูนะฮะทำให้เกิดความเสียหายอย่างยับเยินเลยทีเดียวแต่ว่าทำไมเขาถึงมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อยู่ถึงขนาดนี้ห้าสิบห้าโรง
ห้าสิบห้าโรง
ครับห้าสิบห้าโรงตั้งแต่ภาคเหนือจนมาถึงภาคใต้เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็ก็เลยก็เลย มีความคิดว่าเออน่าจะน่าสนใจเราจะได้ไปรับฟังความคิดเห็นของเขารวมทั้งไปดูความความปลอดภัยที่เขาทำกันอย่างจริงจังเลยนะครับอันนี้ก็คือแนวแนวแนวคิดของเราซึ่งเราได้เลือกคนต่างๆจากทั่วทุกที่นะฮะไปไปร่วมการดูงานในครั้งนี้ครับ
ครับการไปดูงานจะเลือกใครไปบ้างครับมีสื่อมวลชนมีใครมีหน่วยงานภาคไหนที่ได้ที่ที่เชิญไปดูครับ
คือคือเราเรามีกติกาหนึ่งเราต้องเข้าอบรมนะครับหมายความที่เรามาจัดอบรมที่อุบลจัดอบรมที่สุราษฎร์ธานีอย่างต่างๆนี่นะ
อ๋อครับ
คนกลุ่มนี้ที่เราเรียกคือคนที่เข้าอบรมคือได้รู้เรื่องหลักการของไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์หลักการว่าทำไมเราต้องมีการ คิดถึงเรื่องไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแล้วหลังจากที่เราได้อบรมกันมาแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกจากกลุ่มต่างๆกลุ่มประชาภาคประชาสังคมนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร
อืม ครับ
แล้วก็กลุ่ม สื่อมวลชน กลุ่มข้าราชการแล้วก็สำคัญที่สุดกลุ่มกลุ่ม ประชาชนและก็กลุ่มพูดง่ายว่านักการเมืองในท้องถิ่นพอสมควรนะครับ
อืม อ๋อครับ
เพราะเราก็พยายามจะเรียกต่างๆเหล่านี้เข้ามานะฮะที่ประกอบไปเพื่อจะไปดูความจริงว่ามันอย่างไรนะฮะท่านจะเห็นด้วยหรือไม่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 เราเราก็ไม่ได้คำนึงถึงแต่ให้ไปเห็นว่าเราเข้าไปดูไปเห็นพร้อมๆนะในจำนวน
ครับ
ยี่สิบห้า คนเนี่ยมันก็ มองด้วยกันเห็นด้วยกันสัมผัสด้วยกันแล้วเราก็มองอ้อนี่มันคืออย่างนี้นะฮะส่วนที่ว่าเราเห็นเอ๊ะจะใช้ได้หรือไม่ได้เรื่องหนึ่งนี่คือคือแนวคิดของกระทรวงพลังงานที่ไปซึ่งก็เราก็ดำเนินการกันอยู่มาเป็นประจำอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับครับเอาละครับขอบคุณคุณสุพินเดี๋ยวผมจะฟังความรู้สึกของคนที่ไปจริงคือคุณชลทิศแล้วก็ท่านอาจารย์จินตนานะฮะขอบคุณคุณสุพินมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณสุพินปัญญามากนะครับที่ปรึกษาสำนักพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของกระทรวงพลังงาน